บั้งไฟพญานาค กล้วยตากลือก้อง หาดทรายแสงทอง ล้อมรอบด้วยภูเขา คือถิ่นเราชาวสังคม เรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านสินิตเลิศไกล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ข้าราชการ ส่วนกลางจากกระทรวงพาณิชย์ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดหนองคาย ผู้ผลิตผู้ประกอบการกล้วยตากสังคม ผู้ประกอบการสับปะรดสีเชียงใหม่ สื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมสิบตำรวจโทประพลมีสติ ปลัดเทศบาลตำบลสังคม รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ ในโอกาสนี้ขออนุญาตแนะนำส่วนราชการที่ได้กรุณาให้เกียรติ ต้อนรับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในส่วนของอำเภอสังคมดังนี้ ท่านสมควรใจซื่อนายอำเภอสังคม ท่านสุวินคำพาพงษานายกเทศมนตรีตำบลสังคม นางสาวกาญจนาแก้วพิมพ์กำนันตำบลสังคม แต่นอกจากนี้ยังมีภาคส่วนราชการองค์กรต่างๆได้กรุณาให้เกียรติมาต้อนรับ ท่านและคณะในวันนี้ อีกจำนวนมากนะครับ สำหรับในวันนี้เป็นโอกาสดีที่ทางคณะทำงานในนามกระทรวงพาณิชย์ ได้พบปะกับทางผู้ผลิต ผู้ประกอบการกล้วยตากสังคม และสับปะรด สีเชียงใหม่ ในพื้นที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย เพื่อส่งเสริมสินค้าสิ่งบ่งชี้ ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดหนองคาย การส่งเสริมสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI เป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน กระทรวงพาณิชย์ โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญา ได้ดำเนินการส่งเสริม และสนับสนุน GI อย่างครบวงจร ได้แก่ 1. ผลักดันให้เกิดการขึ้นทะเบียนสินค้า GI ไทย 2. ส่งเสริมการจัดทำระบบควบคุมคุณภาพ 3. ส่งเสริมการสร้างโอกาสทางการตลาด ทั้งนี้จังหวัดหนองคาย มีสินค้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้ว เมื่อปี 2560 จำนวน1สินค้า ได้แก่ กล้วยตากอำเภอสังคมครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่านพาณิชย์จังหวัดหนองคาย ท่านวิโรจน์พิเภก ได้กล่าวรายงานการดำเนินการส่งเสริมสินค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ของจังหวัดหนองคายขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่าน ศรีนิตเลิศไกร รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา นางสาวจิตติมา ศรีถาพร และก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอ สังคมและก็หัวหน้าส่วนราชการ และคณะจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา สื่อมวลชนเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยตากสังคม และผู้ปลูกสับปะรดสีเชียงใหม่ และประชาชนที่รักทุกท่าน กับผมนายวิโรจน์ พิเภกพาณิชย์จังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยหน่วยงานในระดับจังหวัด ก็ประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย พัฒนาการจังหวัดหนองคายเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอสังคม และหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูก กล้วยตากสังคมและตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดสีเชียงใหม่ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาและคณะ ที่มาเยี่ยมชมการผลิต สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือสินค้า GI กล้วยตากสังคม และสินค้า GI สับปะรดสีเชียงใหม่ณแหล่งผลิตกล้วยตากสังคมตำบลสังคม อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคาย ได้เล็งเห็นความสำคัญของการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI และเป็นการส่งเสริมตามนโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่า เพิ่มรายได้ให้ชุมชน ชุมชนเข้มแข็งและรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น จึงได้ดำเนินการสรรหาสินค้าของจังหวัดหนองคาย เพื่อขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ อันดับแรกก็เป็น1ก็คือกล้วยตากสังคม ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ตามคำขอเลขที่ 60100172 ทะเบียนเลขที่สช63100149 ตามประกาศกรมทรัพย์สินทางปัญญาลงวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2563 โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนคือวันที่ 27 พฤศจิกายน 2560 ลักษณะเด่นของ กล้วยตากสังคม จังหวัดหนองคาย คือกล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์มะลิอ่อง และพันธุ์ปากช่อง 50 ที่ผ่านกระบวนการแปรรูปด้วยการตากแดดและอบด้วยความร้อนในเตาถ่าน ทำให้กล้วยตาก มีสีน้ำตาลอ่อนถึงเข้ม เนื้อละเอียดไม่มีเมล็ด ผิวสัมผัสแห้ง นุ่มและหนึบ มีรสชาติหวานตามธรรมชาติ ปราศจากการปรุงแต่ง มีกลิ่นหอมคล้ายน้ำผึ้ง ปลูกและแปรรูปในเขตพื้นที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย จึงเป็นที่นิยมของผู้บริโภคอำเภอ สังคมมีเกษตรกรผู้ปลูก กล้วยจำนวน 417 ครัวเรือน มีพื้นที่ปลูกกล้วยทั้งสิ้น 3,658 ไร่ โดยมีพื้นที่ปลูกกล้วยน้ำว้าประมาณ 70% หรือประมาณ 2,560 ไร่ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ประมาณ 1,500 ถึง 1,700 หวี ผลผลิต กล้วยน้ำว้ารวมต่อปี ประมาณ 3.8 ถึง 4.3 ล้านหวี คิดเป็นมูลค่าทางการค้าประมาณ 38 ถึง 43 ล้านบาท โดยเกษตรอำเภอสังคม มีการแปรรูปกล้วยจำนวน 6 กลุ่ม มีสมาชิกจำนวน 159 ราย ซึ่งมีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยตากสังคม ปีละประมาณ 1,200 ถึง 3,500 กิโลกรัม จำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 150 ถึง 210 บาท คิดเป็นมูลค่าทางการค้าปีละประมาณ 180,000 ถึง 735,000 บาท ซึ่งมีช่องทางการจำหน่ายทั้ง ออฟไลน์และออนไลน์ รวมทั้งผ่านตัวแทนจำหน่ายในกรุงเทพและต่างจังหวัด สำหรับสินค้า GI ว่าที่นะครับคือสับปะรดสีเชียงใหม่ เป็นสินค้าว่าที่สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จังหวัดหนองคายได้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2563 ซึ่งนายทะเบียนกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ตรวจพิจารณาและแจ้งให้ดำเนินการแก้ไข และจัดทำข้อมูลเพิ่มเติมตามคำสั่งของนายทะเบียน และได้จัดส่งฉบับแก้ไขล่าสุดเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 ให้กรมทรัพย์สินทางปัญญา ทั้งนี้ได้ประสานและติดตามผลการพิจารณาในเบื้องต้น ทราบว่าอยู่ในระหว่างการจัดทำร่างประกาศโฆษณา การรับขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ลักษณะเด่นของสับปะรดสีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย มีสับปะรด ที่ใช้ก็คือพันธุ์ปัตตาเวีย ซึ่งมี ร่องใบสีเขียวเข้มด้านบนเป็นเงา ส่วนด้านใต้เป็นสีเทาเงิน ขอบใบเหลี่ยมมีหนามเล็กน้อย บริเวณ ปลายใบ รูปผลทรงรีร่องตาตื้น เปลือกบาง เนื้อเส้นใยละเอียดมีสีเหลืองเข้ม ก็คล้ายกับน้ำผึ้งนะครับกลิ่นหอม รสชาติหวานฉ่ำ แกนหวานกรอบรับประทานได้ไม่กัดลิ้นหรือแสบลิ้นนะครับ ไม่เป็นแกนดำหรือตาดำ ปลูกในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย อำเภอศรีเชียงใหม่มีเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดจำนวน301ราย มีพื้นที่ปลูกจำนวน 4,100 ไร่ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณ 2,500 ไร่ ผลผลิตต่อไร่ประมาณ 6,000 กิโลหรือ 6 ตัน ปริมาณผลผลิตรวม 15 ล้านกิโล นะครับแล้วก็หรือ 15,000 ตัน ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 7-11 บาท คิดเป็นมูลค่าทางการค้ารวมประมาณ 1,500 ถึง 1,600 ล้านบาท หรือประมาณ 105 ถึง 165 ล้านบาท โดยบริโภคภายในจังหวัดประมาณ 30% หรือ 450 ตัน การบริโภคภายนอกพื้นที่ 70% หรือประมาณ 1,500 ตัน โดยมีการเชื่อมโยงการจำหน่ายไปแหล่ง สำคัญเช่นตลาดไทยจังหวัดปทุมธานี ห้างสรรพสินค้า ห้างเซ็นทรัลบางนา และจังหวัดต่างๆ เช่นจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดขอนแก่น จังหวัดยโสธร และ จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นต้นนะครับสำหรับว่าที่ที่ 3 ก็คือปลานิลน้ำโขงหนองคาย เป็นสินค้า ในอนาคตที่ว่าเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งจังหวัดหนองคาย มีการเลี้ยงปลานิลน้ำโขงจำนวนมากในพื้นที่3อำเภอ ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองอำเภอท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่ จำนวนกระชังทั้งสิ้น 2,990 กระชัง รวมจำนวนเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลกระชัง194 ราย ปริมาณปลานิล ก็ 11,666 ตันต่อปี คิดเป็นมูลค่าทางการค้า ปีละประมาณ 861 ล้านบาทเศษนะครับส่วนผลผลิตส่วนใหญ่ส่งไปจำหน่ายจังหวัดใกล้เคียงเช่นจังหวัดอุดร สกลนครหนองบัวลำพูและจัดจำหน่ายภายในจังหวัดหนองคายประมาณ10%ของผลผลิต ลักษณะเด่นของปลานิลกระชังแม่น้ำโขงหนองคาย มีเนื้อแน่นไขมันน้อย ไม่มีกลิ่นโคลนรสชาติดีเนื่องจากเป็นการเลี้ยงปลานิลน้ำไหล ทั้งนี้หน่วยงานภาครัฐสังกัด กรมประมงได้มีการสุ่มตรวจตัวอย่างปลานิลกระชังทุกปี เพื่อให้ได้ปลานิลที่มีสุขภาพดี และมีคุณภาพ จึงทำให้ปลานิลเป็นที่นิยมของผู้บริโภคมีตลาดรองรับที่แน่นอน โดยพ่อค้าเข้ามารับซื้อถึงหน้ากระชัง ดังนั้นอาชีพเลี้ยงปลานิลในกระชังนับเป็นอาชีพหนึ่งที่มั่นคง สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิล จากลักษณะเด่นดังกล่าว จังหวัดหนองคายจึงส่งเสริมให้มีการขอขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ปลานิลน้ำโขงหนองคาย ซึ่งจังหวัดหนองคายได้แต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการ คณะทำงานเพื่อจัดทำข้อมูล คำขอและกรรมการตรวจ สอบรับรองสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ปลานิลน้ำโขงหนองคายแล้ว ซึ่งจะได้ดำเนินการจัดทำ คำขอขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์และส่งให้กรมทรัพย์สินทาง ปัญญาพิจารณาต่อไป กับผมในนามผู้แทนจังหวัดหนองคายและตัวแทนเกษตรกรผู้แปรรูปกล้วยตากสังคม ผู้ปลูกสับปะรดศรีเชียงใหม่ ขอขอบพระคุณทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่ให้คำแนะนำปรึกษาในการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กล้วยตากสังคมจนสำเร็จ ได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ และหวังว่าคงได้รับคำแนะนำปรึกษาในการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จังหวัดหนองคายต่อไป และขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเอกชนตลอดจนประชาชน ในโอกาสนี้กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านศรีนิตเลิศไกรได้กล่าวมอบนโยบายแก่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยตากสังคมและผู้ปลูกสับปะรดศรีเชียงใหม่เยี่ยมชมและเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ ชุมชนขอกราบเรียนเชิญครับผม
ท่าน ผู้ว่า ราชการจังหวัด ท่าน นายอำเภอ ท่าน นายก เทศมนตรี ท่าน กำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึก เป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาพบปะ ทุกท่าน และเยี่ยมชมพื้นที่การขึ้นทะเบียนสินค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดหนองคาย ในวันนี้ สินค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI เปรียบเสมือนขุมทรัพย์จากแผ่นดิน ที่มีเอกลักษณ์ ได้ รับปัจจัยจากภูมิศาสตร์ของพื้นที่นั้นๆ ผนวกกับภูมิปัญญา ของคนในพื้นที่ ส่งผลให้สินค้า มีลักษณะโดดเด่นและแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ อาทิเช่น กล้วยตากสังคม เป็นสินค้า GI ของจังหวัดหนองคาย เป็นกล้วยที่มี รสชาติหวานอร่อย มีกลิ่นหอม มากกว่ากล้วยน้ำว้าจากที่อื่น เหมาะสม สำหรับนำไปแปรรูป เป็นกล้วยตาก ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ตามที่รัฐบาล มีนโยบายให้กระทรวงพาณิชย์ กรมทรัพย์สินทางปัญญา ดำเนินการเร่งรัด ส่งเสริม การขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI เพื่อสร้าง การรับรู้ เพื่อสร้างความตระหนัก รู้ถึงความสำคัญ และความเข้าใจ ในเรื่อง การขึ้นทะเบียน GI ให้กับผู้ประกอบการ วิสาหกิจ และผู้เกี่ยวข้อง ในทุกภาคส่วน เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของชุมชนมีอัตลักษณ์ และมีมาตรฐาน ตามหลักสากลสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน นำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจชุมชนที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ อย่างยั่งยืน ผมจึงได้มอบนโยบายให้กรมทรัพย์สินทางปัญญา เร่ง ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวกับ GI เพื่อผลักดัน การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล เป็นอย่าง เป็นรูปธรรมโดยเร็ว โดยเฉพาะการขึ้นทะเบียน สับปะรด สีเชียงใหม่ ซึ่ง ในขณะนี้ อยู่ระหว่างการพิจารณา ขึ้นทะเบียนในเร็วนี้ และเมื่อกี้ ผมนั่งข้างรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา ท่านก็กระซิบผมว่า ภายในปีนี้ครับ จะมีการขึ้นทะเบียน สับปะรด สีเชียงใหม่ได้อย่างแน่นอน ใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้ ในนามของกระทรวงพาณิชย์ ผมขอขอบคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นอย่างสูงนะครับ ที่มุ่งมั่น ดำเนินการร่วม กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมผลักดัน ให้มีการขึ้นทะเบียน GI จน ประสบผลสำเร็จ และผมหวังว่า จังหวัด จะร่วมกันบูรณาการทำงานร่วมกันทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และ เกษตรกร เพื่อส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่ เศรษฐกิจของจังหวัดหนองคาย สร้างความเข้มแข็ง จากฐานราก ให้ความสำคัญกับชุมชนในการนำความรู้ และ ทรัพยากรในพื้นที่มาผลิตเป็นสินค้าและบริการ เพื่อเพิ่มศักยภาพ ของเศรษฐกิจ ฐานราก ให้สามารถ สร้างรายได้กระจายรายได้สู่ชุมชน อันเป็นนกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ ของไทยอย่างยั่งยืน และเป็นรูปธรรมสืบไป ผม ขอขอบคุณครับ